วันนี้เราจะมา พามาดูนะครับ พามาดูแผงวงจรของ เสา เกี่ยวกับสัญญาณนะครับ เสาสัญญาณ โทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าย หลายๆค่ายนะครับ ค่ายสีฟ้า ค่ายสีแดง ค่ายสีเขียวก็แล้วแต่นะครับ วันนี้พอดีผมมีโอกาสได้มีแผงวงจรมานะครับ มันจะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับ กล่องของเขา แต่ผมวางของทับอยู่เยอะอยู่ นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือกล่องสัญญาณ ทีนี้พอแกะอยู่ข้างในจะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือปลั๊กนะครับ หัวปลั๊กเนี่ย แต่ผมไม่เข้าใจว่าพวก ตัวสีดำๆเนี่ย มันจะมีอยู่หรือเปล่านะครับ มีทองอยู่หรือเปล่า ขอสอบถามหน่อยนะครับ ท่านผู้รู้ทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์บรรดาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ช่วยดูให้หน่อยนะครับ ตัวนี้ คือทุกตัวนะครับ ดู เข็มพวกนี้เป็นทองหมดเลยนะครับ ชุบทองหมดเลยนะครับ เนี่ย ที่ผม ดูนะครับเนี่ย ทองหมดเลยนะครับพวกนี้เนี่ย ตัวนี้เป็นทองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทองนะครับ ทองหนาด้วยนะครับ เนี่ยผมจะดูตรงนี้นะครับ เข็มที่ผมหักมาตัวหนึ่งนะครับ ทองชุบหนานะครับ ชุบหนาถือว่าหนานะครับ น้ำหนักได้ แล้วทีนี้ก็จะมีแผงหนึ่งนะครับ นี่ ผมแกะไปบางตัวแล้วนะครับ <laughs> มีแกะไปบางตัว ขอสอบถามท่านผู้รู้นะครับ ใครที่ อยู่ในวงการนี้นานๆว่าพอจะมีทองบ้างไหม ใน IC พวกนี้นะครับ IC ตะขาบครับ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่า แต่เป็นของไอ แผงวงจรของกล่องสัญญาณที่เสาสูงๆครับ ของค่ายมือถือทุกค่ายนะครับ แล้วตัวนี้มีทองไหม ช่วยชี้แจงด้วยนะครับสำหรับอาจารย์ทั้งหลายนะครับ เนี่ย ไอซีพวกนี้นะครับ สีขาวนี่เป็นอะไร และพวกสีดำๆเนี่ยนะครับ แล้วนี่มีไหมครับ แผงนี้ และแผงนี้ตะขาบทุกตัวเนี่ย พอมีทองหรือเปล่านะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ และมีนี้อีกนะครับ ที่ผม แกะมาจาก ชิ้นส่วนไหนไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน อ๋อนี่ชิ้นนี้ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตะขาบตรงนี้ แล้วก็มีอีกที่ผมแกะออก มันมีตัวหนังสือแบบเด่นๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ แก้วจากตรงไหนไม่รู้อ๋อ ไม่ใช่ นะครับก็ตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝาก คอมเมนต์แนะนำทีนะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเลยนะครับถ้าเกิดว่ายังไงผม มีโอกาสได้ ลองสกัดดูแล้วผมจะ ไลฟ์ให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผมลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม